สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload.com ได้ตัวเราเตอร์ 4G ของ Kasda นะครับ เป็น 4G LTE ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่อะไรนะครับ แล้วก็ support 4G LTE ทุกค่าย ไม่ว่าจะเป็น TrueMove dtac หรือว่า AIS ก็ใช้ได้นะครับ เห็นก็ว่า ผู้ขายก็บอกว่าใช้กับทาง Cat TDMA อะไรอย่างเงี้ย Cat ก็น่าจะได้ นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเคยลองมาก็ลองใช้เป็น 4G ของ True นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังว่าใช้ในงานลักษณะไหนบ้างนะครับ มีทั้งไลฟ์ ลองไปไลฟ์ด้วยนะครับ แล้วก็ลองไป เป็นอินเทอร์เน็ตส่วนตัวในงานสอนในงานสัมมนานะครับ ตัวนี้ Wi-Fi AC 1200 ได้ความเร็วประมาณ เต็มที่ก็ 400 500 600 โดยสเปคมันเขียนว่า 900 แต่จริงๆ คงไม่ถึงหรอกสำหรับ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับอะไร เหมาะสำหรับ ออฟฟิศขนาดเล็กที่ตรงนั้นไม่มี อินเทอร์เน็ตที่เป็น fiber optic หรือ ADSL หรือว่าเคเบิลโมเด็มหรืออะไรก็แล้วแต่อินเทอร์เน็ตไม่มี ก็ใช้ 4G ก็พอใช้ได้นะครับ และตอนนี้เนี่ยตัว 4G ที่มีโปรโมชั่น speed 10 เมก แล้วก็ Unlimited ไม่มี ตัว SUP เลย ราคาแค่เดือนละ 200 บาทก็น่าสนใจนะครับ มีทุกค่ายหลักๆ มีทุกค่ายเลยนะครับ ความเร็ว 10 เมก Unlimited อันนี้น่า work น่าจะใช้นะครับ ก็ตัวนี้ของ Kasda นะครับ ก็รองรับอุปกรณ์ User ได้ประมาณ จริงๆ ได้ประมาณสัก 10 User ก็น่าจะพอได้ แต่โดยสเปคมันได้ถึง 32 แต่สำหรับ 4G 1 อันเนี่ย ผมว่าใช้สัก5หรือ 5 หรือ 10 คนก็5หรือ 10 อุปกรณ์ก็น่าจะพอได้นะครับ ความเร็วก็ค่อนข้างโอเค อันนี้รับประกันโดย King IT ครับ แน่นอนครับ King IT เขาก็รับประกัน Lifetime นะครับราคาประมาณใส่ 3-4 พันถ้าจำไม่ผิด เขาบอกแล้วแหละแต่ลืม ว่ามันกี่พันกันแน่ เห็นก็บอกมันมีนอกจากใส่ซิมได้แล้วยังทำเป็น Dual WAN Access แต่อันนี้ยังไม่แน่ใจว่า Dual WAN Access ของมัน ทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูนะครับ
ครับเรามาดูที่ตัวกล่องนะครับ Kasda 4G LTE router นะครับ ก็สามารถมีช่องใส่ซิมโดยเฉพาะ นะครับ ตัวนี้ของ Kasda ตัวกล่องก็จะมีเขียนว่า external antenna to improve 4G LTE นะครับ ก็มีมันจะมีอยู่ 4 เสาครับ นะครับ มันจะมีอยู่ 4 เสา ก็ 2 เสาจะเป็น 4G อีก 2 เสาเป็น wireless นะครับ ก็ผู้จัดจำหน่ายคือ King IT นะครับKasda นี่ของอเมริกาเลยเนี่ย Kasda Network USA Chicago แต่ Made in China อันนี้เป็นปกตินะครับ นี่ด้านหลังกล่องก็จะมีเขียนอาจจะใส่ได้มี กล่องนี้อาจจะผลิตออกมาสำหรับ 3 รุ่นแล้วเลือกเอา แต่รุ่นที่เรา จะมาลองเล่นตัวนี้ก็คือตัว AC 1200 Wi-Fi 4G LTE นะครับ มี Voice Gateway ด้วย ตัวนี้น่าสนใจมี VoIP Gateway ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือมันมีเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเจ๋งตรงที่ว่ามันมี ตัว telephone สามารถใช้ telephone โทรได้ผ่าน 4G ด้วยหรือเปล่า ยังไม่รู้เดี๋ยวไว้ ถ้ามีโอกาสจะลองดู ตัวนี้น่าสนใจ นะครับ เดี๋ยวลองดู อันนี้กล่องนี้ผมใช้มาแล้ว แกะ ตัวนี้ผมได้ลองเล่นดูก่อนแล้วนะครับ เลยอาจจะไม่ได้เหมือนแกะกล่องซะทีเดียว แชร์ 4G LTE เขาบอกว่า with up to 32 user simultaneous ก็จริงๆ อาจจะใช้สัก 10 คน 10 คน 15 คนก็น่าจะเหลือเฟือเกินไปแล้วนะ ตัวนี้บอก ก็เหมือนกัน เอ๊ะทำไมข้างกล่องสองข้างมันเขียนเหมือนกันวะ ตัวนี้นะครับ อ่ะ โอเค ก็อันนี้ ออกตัวไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือผมแกะไปแล้ว เล่นไปแล้วนะครับ ใช้จริงไปแล้ว นะครับ จริงๆเขาก็ห่อมาเรียบร้อยแหละ แต่ว่าอันนี้ ผมให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือตัวเครื่องมัน ตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาดูเราเอา อย่างอื่นเขาก็จะมีตัว Quick Setup Guide ก็จะมีบอกครับ Default IP User อะไร Password อะไรWireless Connection นะครับ ต่อ Wi-Fi Password อะไรอะไรอย่างเงี้ย เบื้องต้นนะครับ สุดท้ายเราก็เปลี่ยนแหละนะครับ แล้วก็จะมี instruction บอกว่าใส่ซิมได้ยังไง นะครับ มี USB ใส่ต่อปรินเตอร์ได้ด้วย ทำเป็น print server ได้นะครับ น่าสนใจ ตัวนี้ work นะ คุ้ม ผมว่าคุ้ม ประมาณ 4,000 กว่าหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด 3 หรือ 4,000 นี่แหละ ประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ นี่คือคู่มือคร่าวๆนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์มาให้ อะแดปเตอร์เขาใช้ไฟ 12 โวลต์ 12 โวลต์ 2 แอมป์ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ มันจะเขามีสายแลนมาให้ด้วย สายแลน สายแลน นะครับ แล้วก็จริงๆก็มีตัวนี่ ตัวเนี้ยจริงๆไอ้สีแดงๆเนี้ยเขาไว้ปิดช่องที่สำหรับใส่เสาที่เป็น antenna ที่เป็น 4G ไว้ ตอนแรกนะเขาใส่มาแต่ว่าผมเอาไปใช้แล้วไงผมก็เลยถอดแต่ก็เก็บไว้ในกล่องนี่แหละ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นพลาสติกอย่างค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวโฟกัสนั้นจะมีไฟมี power มี WAN WAN ก็คือ LAN 4 LAN 3 LAN 2 LAN 1เฮ้ยทำไมมันเรียงจากซ้ายไปขวาวะ แปลกดีเหมือนกันนะแล้วก็มี Wi-Fi มี iNet มี Tel 1 Tel 2แล้วอีก3อันไม่แน่ใจอะไรนะครับ ไฟค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ติดวอลได้ครับติดผนังได้ เรามาดูข้างหลังเขาก็จะมี เขามี2เสาสำหรับ Wi-Fi แล้วก็สำหรับใส่อีก2เสาสำหรับที่เป็น 4G นะครับแล้วก็ช่องใส่ซิม อันเนี้ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าเอาเลยแล้วกันนะก็คือการใส่ซิมของตัว เนี้ยต้องระวังครับผมใส่ผิดมาแล้วเพราะใส่ผิดเนี่ยต้องเอาแหนบมาหนีบออกนะครับคือการใส่ซิมของอันนี้ก็คือจะต้องใส่ โดยเอาไอ้บากเนี่ยอยู่ข้างนอกแล้วก็เอาแผ่นทองแดงไอ้แผ่นวงจรเนี่ยขึ้นข้างบนครับ ถ้าใส่ถูกมันจะกดได้ครับถ้าใส่ไม่ถูกมันจะกดไม่ได้ เดี๋ยวผมลอง ไม่แน่ใจใช้นิ้วกดได้ไหมปึ๊บมันอาจจะ ต้องใช้อะไรสักอย่างกดเข้าไปมันถึงจะเด้งออกมานะครับ ปกติผมก็ใช้ปากกาช่วย มีเล็บก็โอเค เนี่ยมีเล็บแล้วก็เนี่ยเอาไอ้แผงสีเนี้ยขึ้นแล้วก็เอาบากออกมาข้างนอกตอนแรกผมเอาไอ้บากเข้าไปข้างในครับไม่ได้ดู ครับมันติดเลยครับอันนี้ต้องเอาไอ้ทองแดงอยู่ข้างบนแล้วก็บากอยู่ข้างนอกแล้วก็กดเข้าไปนะครับ นี่ใส่ซิม 4G ของ True Move H ค่อนข้างเสถียรดีเหมือนกันนะแต่ว่าเท่าที่ผมลองใช้ก็มีแถวพหลโยธิน นะครับเป็น ใส่เดี๋ยวผมอาจจะต้องเอาปากกาช่วยดันนิดหน่อย เฮ้ยชึบเล็บมันยาวแต่มันยาวไม่พออ่ะติดละถ้าเข้าไปได้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับปึ๊บเรียบร้อย ต่อไปก็เป็นช่อง LAN 1 2 3 4แล้วก็หรือถ้าจะเอาจากเราเตอร์กรณีที่มีทั้ง ใส่ซิมด้วยหรือจะใช้จากอินเทอร์เน็ตหลักก็ใช้เป็น WAN ด้วยก็ได้ตัวนี้มี tel 1 tel 2อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเราเอาหัวโทรศัพท์มาเสียบด้วยมันจะสามารถใช้โทรผ่านตัว 4G ได้เลยหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวต้องลองแล้วก็มีปุ่ม Wi-Fi ปุ่ม WPS นะครับเปิดปิด ปุ่ม Reset ตรงนี้ Reset แล้วก็ Power แล้วก็ช่องใส่ตัวเสา นะครับอ่ะ คร่าวๆก็นี่แหละเดี๋ยวไว้ลองเล่นให้ดูนะครับ อ๋อพอเปิดมาแล้วถึงจะรู้ว่าจริงๆมีไฟ power เนี่ยติดนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ก็ติดละ แล้วก็ iNet นี่คือการต่ออินเทอร์เน็ต ถูกไหมครับ เสร็จแล้วไอ้มีไอ้3ดวงเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสัญญาณของตัว 4G 2 ขีดก็ 2 ขีดก็น่าจะเป็น 4G เป็น 2 ขีด หรือถ้าอยู่กลางใจเมืองก็อาจจะ 3 ขีดเลย ประมาณนี้นี่คือความแรงเดาว่าน่าจะเป็นความแรงของตัวสัญญาณ 3G หรือ 4G นะครับ ก็ตัวนี้ตอนนี้แค่นี้เองเปิดปุ๊บ เสียบปุ๊บ เปิดปุ๊บใช้ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูนะครับ หลังจากที่เราใส่ซิมเข้าไป เปิดเครื่องเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีไฟที่บอกติดนะครับ เสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเริ่มมาลองเซตดูนะครับผมใช้ iPad นะครับ ก็วิธีการก็คือต่อเข้าไปที่ Setting เลือก Wi-Fi Wi-Fi ตัวของ Kasda มันจะชื่อ Kasda 2 จิกหรือ 5 จิก AP ตัวนี้นะครับ เราใช้ตัวไหนก็ได้ครับ Password ก็ลองดูข้างกล่องดูครับ กดเข้าไปนะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ ใช้เวลานิดนึง แป๊บเดียว แป๊บเดียว ต่อเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเมื่อต่อเสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเราจะเข้าไป control มันนะครับ เข้าไปในตัว Control Panel โดยผ่านเบราว์เซอร์ของตัว iPad เรานี่เองนะครับปึ๊บปึ๊บได้ละ เสร็จละ ลองดู IP ครับ กดปุ๊บ default IP ของตัวเราเตอร์ตัวนี้ก็เป็น 192.168.1.1 นะครับ ก็เข้าไปดูครับปึ๊บพิมพ์เข้าไปครับ 192.168.1.1 นะครับปึ๊บก็จะเป็นหน้าแบบนี้ ใส่ user เข้าไปครับ ใส่ user เข้าไป ก็ใส่ password เข้าไปด้วย ซึ่งจะอยู่ที่กล่องนะครับจำไหมผมไม่ค่อยจำครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของตัวเว็บที่ใช้ในการเซตนะครับ มันจะเขียนว่า 4G connected แปลว่ามันสามารถต่อเป็น 4G ได้นะครับ แล้วก็ปุ๊บกด status เข้าไปมันก็จะบอก LTE ยังไง Model Info LTE Info ความเข้มของสัญญาณครับ ตรงนี้แถวบางกรวยเป็น 4G ครับ ของ True นะฮะ อันนี้เป็นของ True อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนี่เราก็สามารถเซตได้ครับ LTE เป็น APN Management นี่เป็น auto นะครับ พอเซตเป็น auto ปุ๊บมันก็ได้เลย ง่ายมากครับ เซตเป็น auto ไว้อยู่แล้วนะครับ LAN ก็เป็น IP ตัวมันจริงๆ ผมมักจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ก็สามารถเซตได้ครับ เป็น Wi-Fi 2.4 จะตั้งชื่อเป็นอะไร ถ้าเป็น Advanced 2.4 GHz กับ 5 GHz เราจะเอาเป็น rate เท่าไหร่อะไรยังไง ลองดู bandwidth ครับ bandwidth ได้ถึง 40 มาตรฐานนะครับ 2.4 ลองดู 5 จิก 5 จิกได้ถึง 80 เลยทีเดียว ก็ 80 เมกะเฮิรตซ์ก็โอเคนะฮะ rate อันนี้แล้วแต่ว่าก็เอาเป็น auto ไปนะครับ Choose Country ไม่แน่ใจก็ไม่ต้องเลือกอะไรก็น่าจะพอได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน password กรณีที่ต้องการจะเปลี่ยน password ของตัว wireless เนี่ย เราก็อาจจะต้องมาที่ security setting หรือเปล่า แล้วก็ใส่ password เข้าไปนะครับ เป็น security setting นะครับ รู้สึกว่าอันนี้ password มันจะเซตที่เดียวกันหรือเปล่า น่าจะใช่นะ นอกนั้นก็เซตAP name นะครับ basic คือ basic อ๋อ มันจะมีการเซต basic ว่าชื่ออะไร password อะไร เอ้ย ชื่ออะไรเฉยๆ password ไม่ได้เซตนะครับ นี่ก็เป็น5จิกก็เซตชื่อเป็น5จิกเป็นอะไรนะครับ Advanced ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความถี่อะไรพวกนี้เป็น Channel Channel ก็ตอนปัจจุบันนี้เป็น 12 นะครับสำหรับ 2.4 เอ๊ะมันมีด้วย มันส่วนใหญ่ก็ใช้ auto ไปนี่ 36 นะครับ ถ้าที่ไหนวุ่นๆ เราก็ต้องลองสแกนแล้วลอง change channel ตรงนี้ไม่ให้มันชนกันนะครับ ใน Wi-Fi แต่แล้วต่อไปก็เป็น Advanced ใน Advanced ก็จะมีโหมด Firewall มี Routing มี Dynamic DNS Dynamic DNS นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้แค่ไหน เพราะว่าส่วนใหญ่ IP ในกรณีใช้ 4G IP มันไม่ใช่ IP จริง มันก็จะน่าจะใช้กันไม่ได้ต้องใช้ Dynamic DNS ของผู้ให้บริการ ก็บางเจ้าไม่เท่าที่ทราบยังเท่าที่ยังส่วนใหญ่จะยังผมไม่ทราบนะว่ามันมีไม่มี แล้วก็ Voice over IP อันนี้ยัง ไลน์หนึ่งใช้ได้เปล่า เดี๋ยวต้องลองเอาหัวโทรศัพท์ดู มาลอง test เซตเป็นแฟกก็ได้ เออ อันนี้สำหรับสำนักงานถ้ามันใช้ได้ก็เจ๋งเลยนะ มีคู่สายโทรศัพท์ในตัวเราเตอร์ตัวเดียวเลย จบรู้เรื่องนะครับ นอกนั้นก็เป็นการเซต timer time เวลา internet time หมอมีไฟล์สามารถทำ file sharing ได้ To enable Samba server please insert as one storage ก็คือใส่ตัว USB ก็ใส่ USB ในรูปเนี่ยมันเป็น print share ก็ได้ หรือเป็น file share ก็ได้ไว้ USB อันเนี้ย เพราะว่าในตัวนี้มันจะมีบอกว่าจะ เป็น print share หรือ multimedia share หรือเป็น printer อะไรเงี้ย ทำได้หลากหลาย นี่คือของ USA นะ เกรดอเมริกันนะ ซึ่งปกติอเมริกันมันจะไม่ค่อยทำหลากหลายไง พวกฮาร์ดแวร์อเมริกา นะครับ เป็น 4G ผมกลับไปดูอีตัวอินเทอร์เน็ต ผมจำได้ว่ามันจะมีเกี่ยวกับ ตัวเนี้ยตัว LTE APN เนี่ยครับ มันมีโอเปอเรเตอร์ในไทยด้วยนะครับ ในกรณีนี้เราเป็น auto ถูกไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น 4G only ถ้าเราเป็น Dial up Profile เราสามารถเลือก manual ก็ได้นะครับว่า จะเป็น DTAC AIS DOT True หรือ iMobile อันนี้เขาเซตเขามีของบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเป็นการอัพเฟิร์มแวร์ให้ แต่ส่วนใหญ่ผมใช้ Auto Detect ก็ได้นะ Auto Detect มันก็จะเจอเลยเป็น 4G เราสามารถเลือกโหมดเป็นถ้าเป็น manual นะครับ มันมี 4G only 3G only 2G only ก็ได้หรือ Auto ก็ได้ นะครับ เราเลือกเป็น Auto ไว้นะครับ Auto Detect โอเค ประมาณนี้ก็ใช้ได้ละนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นอินเทอร์เน็ตดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นอินเทอร์เน็ตดู www.thaiload.com สิครับ นะครับ ลอง test ดู ก็ความเร็ว 4G ก็ตรงนี้เร็วก็มันก็จะเข้าได้เร็วพอสมควรนะครับปึ๊บ เข้าไปอ่านเร็วนะ ถือว่าใช้ได้ ออฟฟิศขนาดเล็กหรือบ้านที่ไม่มีตัว ไฟเบอร์ หรือบ้านที่ใช้น้อย ออฟฟิศที่ใช้น้อย ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยก็ออฟฟิศที่ใช้อินเทอร์เน็ตน้อยมันยังมีอยู่ไหม น่าจะมีนะ มีไหมก็มีอยู่นะ นะครับ เข้าเว็บเร็วพอสมควรมาลอง speed test เล่นๆกันดูนะครับ speed test มีไหมแอปเครื่องนี้มี speed test น่าจะมีนะ ผมจำได้ว่ามี speed test ลองหาดูนะครับ speed test มีไหมมีแอปอยู่ speed test ลอง test นะครับเป็น 4G True ปึ๊บ10 กว่าเมก น่าจะประมาณนี้ประมาณ10 กว่าเมกเพราะผม เนี่ยประมาณ10 บวกลบนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นซิมในตัว speed 10 เมกนี่แหละประมาณนั้น อัปโหลดก็ประมาณ 6-7 เมก นะตรงนี้นะสำหรับ 4G การใช้งานก็สัก 3-5 คนก็น่าจะโอเค ใช้งานได้ครับใช้งานได้มันคงไม่เร็วปี๊ดป๊าดแบบระดับไฟเบอร์นะความเร็วระดับ 10 กว่าเมกในการใช้ 4G แล้วก็แชร์สัก 5 เครื่องออฟฟิศที่ไม่ซีเรียสมากแล้วต้องการจะใช้อินเทอร์เน็ตก็ผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะ แต่อันนี้ยังไม่ได้ลองเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์เทล1เทล2ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะคุ้ม ผมลองเอาไปใช้ในการไลฟ์ รายการแถวลาดพร้าวมา ก็ถือว่า smooth นิ่งๆเลยนะครับนิ่งๆเลยก็คือไลฟ์ได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร นะครับเพราะว่าปกติเวลาเราไลฟ์เนี่ยเราจะใช้ขา speed upload แค่ประมาณ 3 4 ซึ่งมันจะได้ประมาณ 6 7นะขึ้นอยู่กับตรงลาดพร้าวมันเร็วอยู่แล้วไง นะครับก็จบการรีวิวตัว Kasda ตัวนี้แล้วกันขอบคุณครับ